สวัสดีครับ ผม Capaman ครับ
Astro, no.
วันนี้ครับก็จะมารีวิวปืน Hicapa 4.3 Custom by Capaman ครับผม ตัวนี้ก็คือเป็นปืน Hicapa 4.3 นะครับ Custom Slide Battle Cat นะครับ เป็นสีเงินนะครับคอนเซ็ปต์ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงว่าปืนตัวนี้ทำอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นสไลด์ Battle Cat 4.3 นะครับ by Airsoft Masterpiece นะครับ ส่วนตัวท่อนอกนะครับก็คือเป็นท่อนอก ของ Capaman นะครับ รุ่น Spiral นะครับ ตัวเฟรมนะครับ เฟรมล่างคือเป็นเฟรม 4.3 เดิมๆของ Mallory นะครับ ซึ่งผมก็ทำการขัดเงานะครับ ให้มันเป็นสีเงินนะครับ สวยๆ แล้วก็ grip มือนะครับ ผมเลือกใช้ของ 5KU นะครับ เพราะเนื่องจากว่าเป็นอลูมิเนียม fitting ดี แล้วก็ราคาไม่แรงนะครับ ซึ่งก็ ตัวนี้นะครับคอนเซ็ปต์ที่เราคุยกันไว้กับลูกค้าตอนแรกๆนะครับ ก็คือว่าลูกค้าเนี่ยส่งแบบเป็นปืนเงินนะครับ แล้วก็มีอะไหล่สีรุ้งแซมนะครับ ซึ่งตอนแรกเราก็คุยไว้ว่าน่าจะมีท่อนอกเป็นสีรุ้งแต่ว่าผมลองแล้วผมมองว่ามันไม่สวย เราเลือกให้มันจุดเด่นก็คือแค่ตัวไกดีกว่า ผมเลือกเป็นไกของขาวๆสีรุ้งนะครับ รุ่นนี้นะฮะ ที่เหลือคือเป็นเงินทั้งกระบอกเลย สวยมาก นี่ ซึ่งส่วนตัวผมนะผมชอบตัวนี้มากๆเลย คือปกติแล้วคือไม่เคยทำปืนสั้น custom ที่เป็นสีเงินแบบนี้ปกติก็คือจะมีสีดำแซมมีเป็น grip ดำอะไรเงี้ย แต่ว่า พอลูกค้าได้ให้โจทย์มาก็ส่วนตัวดีคือชอบมากๆชอบมากๆเลย ก็เลยว่าเอามารีวิวให้ดูนะฮะ อะไรภายในก็อย่างที่บอกครับคือท่อนอกนะครับ เป็นของ Capaman นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูแล้วกันว่าข้างในมีอะไรบ้างเนาะ นี่นะครับ ยาง buff นะครับ เป็นของ Capaman นะครับ gas rod ของ Capaman นะครับ แล้วก็สปริง gas rod ก็เป็นของ Capaman นะครับ ตัวสูบแล้วก็ใช้เป็นสูบไนลอนนะครับ แล้วก็ท่อรีดนะครับ เป็นท่อรีด 6.01 นะครับ by Capaman นะครับ ก็อะไหล่ประมาณเกิน 50% นะครับ เป็นของแบรนด์เราหมดเลยนะฮะ ก็ตัวนี้สวยจริงๆ วิบวับมาก หล่อมาก ให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวเราดู feeling ทดสอบการยิงดูนะครับ ว่า feeling ของตัวนี้นะเวลายิงแล้วเป็นยังไงนะครับ ไปดูนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการยิงดูนะครับ ผมใช้ กับชุดถัง HPA นะครับ กับแม็กของ Primary นะครับ ซึ่งก็ลูกค้าเขาก็จะเอาไว้เล่นแนว speed เหมือนกันนะ มาดูกันว่า feeling การยิงเป็นไงนะครับ โหนุ่มมากๆ เนี่ยแค่แตะนิดเดียวครับดูนะ เอาเล็บแตะนิดเดียวก็ลั่นละเล็บเขี่ยหน่อย ถือว่ากระชับมากๆเลยครับ เพราะว่าเป็น 4.3 ด้วย บวกการ fitting ของเราไปก็ส่งประสิทธิภาพมาก ซึ่งก็ grip ตัวนี้นะครับ เวลาจับแล้วจะกระชับมือมากๆเลยครับ เพราะว่า grip เขาจะยาวกว่า grip เดิมๆของมาริหน่อยนึงนะครับ ซึ่งก็ยิงแล้วโอเคเลย เยี่ยม โอเคครับผม สำหรับใครที่สนใจให้เรา custom ปืนให้นะครับ ก็ติดต่อได้เลยครับทางเพจของ Capaman โอเคครับไปเจอกันครับ บ๊ายบาย
What you know about rolling down in the deep when your brain goes?